แม่แน็กชาลีรอรับสาวคนดังเกาหลีทำเอาสนามบินแตกลุ้นหนักว่าที่สะใภ้
สนับสนุนโดย แป้งพัฟออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder mayahotnews update
หลังแฟนๆเชียร์กันหนักนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มอารมณ์ดีอย่างคุณแน็กชาลีไตรรัตน์และกาบินสาวชาวเกาหลีคนดังใน TikTok หลังจากที่หนุ่มแน็กนะคะประทับใจในกามินระหว่างไลฟ์ใน TikTok นะคะก่อนจะชวนมาไลฟ์สอนภาษาให้กันแถมยังมีร้องเพลงด้วยกันค่ะกลายเป็นโมเมนต์ให้แฟนๆได้เชียร์สนั่นเพราะหนุ่มแน็กเขินเอามากๆจนกลายเป็นคู่จิ้นข้ามแดนแฟนๆเนี่ยติดตามเป็นจำนวนมากเลยค่ะล่าสุดนะคะคุณกามินเนี่ยได้เดินทางมาถึงประเทศไทยทำเอาสนามบินแตกโดยมีแฟนๆนะคะมารอรับที่สนามบินจำนวนมากพีคสุดเลยนะคะเมื่อคุณแม่ของคุณแน็กชาลีเนี่ยก็มารอรับกามินด้วยตัวเองด้านกามินก็ตื่นเต้นนะคะพอทราบว่าแม่แน็กเนี่ยมารอรับก่อนจะสวมกอดกันอย่างอบอุ่นอีกทางนะคะยังมีพี่สาวคนโตของคุณแน็กมารับด้วยค่ะท่ามกลางแฟนๆที่ไปรับกามินนะคะต่างแห่โพสต์คลิปต้อนรับกามินมาถึงประเทศไทยและยังแซวสนั่นคุณแม่ของแน็กชาลีไปรับว่าที่ลูกสะใภ้ค่ะงานนี้มีคนถามคุณแม่เล่าโมเมนต์ได้เจอได้กอดคุณกามินแถมชมเปาะนะคะว่าสวยและน่ารักมากพอถามนะคะว่าอยากได้เป็นลูกสะใภ้ไหมคุณแม่ก็ตอบนะคะว่าแล้วแต่บุพเพสันนิวาสโดยแฟนคลับเนี่ยยังแห่แซวตัวแน็กเนี่ยที่ไม่มาส่งแม่มานี่ก็ชนะเลิศแถมแม่พูดถึงลูกสะใภ้ดูปลื้มมากๆด้วยค่ะ
คน
เขาคงแบบว่าดีใจมากๆนะที่แบบว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วได้การต้อนรับอย่างดีเลย
ค่ะ เจอตัวจริงแล้วสวยกว่าใน
โอ้สวยกว่าค่ะ
แบบไหม ค่ะ
น่ารัก
แล้ววันนี้ชาลีบอกอะไรกับแม่ไหมคะฝากอะไรมาไหม
ชาลีบอกฝากมาดูแลน้องมารับน้องแทนแต่ว่าก็เหมือนกับว่ามาแบบอยู่ห่างๆนะน้องจะได้แบบสบายใจแต่ว่า ได้เจอเลยค่ะ ได้กอดด้วย
ค่ะ คำถามสุดท้ายแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ไหมคะเห็นอย่างนี้
อันนี้ใช่ไหมคะแม่ว่าแล้วแต่บุพเพสันนิวาสนะ
อ่า ค่ะ
เย็นนี้มีโอกาสทานข้าวกับแน็กไหมคะ
เดี๋ยว ต้องอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวถ้ามีแล้วเดี๋ยวคุณแม่บอก
ได้ค่ะ จะรออัปเดตนะคะคุณแม่
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆนะครับพรุ่งนี้ไม่ได้ไปผม สำคัญแต่งานผมก็ที่เราตกลงไว้เป็นเดือนเป็นอะไรเงี้ยมันก็สำคัญสำหรับตัวผมมากนะครับต้องขออนุญาตที่แบบว่าเราไม่สามารถยกเลิกงานเหมือนในบางคอมเมนต์ที่พูดว่าทำไมคุณไม่ยกเลิกงานแล้วก็ไปรับผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ทราบวันที่เขาจะบินมาก่อนจริงๆนะเราเลยไม่สามารถแบบ ไปงองแงยกเลิกงานได้นะถ้าใครเป็นผู้ใหญ่ที่โตแล้วก็จะเข้าใจเรื่องนี้ได้นะครับผมแล้วก็ผม พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับผมได้แค่ ไม่ได้เลยง่ายๆแล้วก็ มีทำไมได้ใบอนุญาตย้ำอีกทีเพราะว่ามีคนพิมพ์กันเยอะมากกลัวจะมีดราม่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปกระทบกับนักบินคนอื่นเนาะของผมมันนี่เป็นเครื่องบินที่มันเป็นส่วนตัวลำเล็กๆน้ำหนักไม่เกินกี่กิโลกี่โลอะไรเงี้ยมันเลยได้เป็นแบบ ได้เป็น UPL นะครับไม่ได้เป็นระดับที่เป็น PPL หรือเป็น CPL สูงขึ้นไป